กลับเข้ามานะครับก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าดูแวดวงทางการเมืองก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายนะพี่อัน
ค่ะ วันนี้ที่เขาพูดกันดิฉันฟังมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ดูจากหนังสือพิมพ์เนี่ยก็คือเรื่องของผู้ว่ากทมใช่ไหมคะ
ที่กำลังมีหลายฝ่ายเร่งรัดให้มีการเลือกตั้งเร็วๆฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายของพรรคการเมือง
ค่ะ ทางฝั่งเพื่อไทยนี่บอกเลยใช่ไหมว่าถ้าอยากเลือกตั้งเร็วให้ผู้ว่าอัศวินลาออก
คือบอกเลยว่าผู้ว่าอัศวินที่นั่งมาแล้ว5 ปีกว่าตามคำสั่งคสช.ออกไปเถอะจะได้เปิดทางให้มีการเลือกตั้งสักที
ค่ะ อือฮึ
นะครับส่วนประชาธิปัตย์เองคุณองอาจคล้ามไพบูลย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยกันไปแล้วว่าออกมาบอกว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วไทม์ไลน์ที่เหมาะสมที่สุดคือมีนาคม 2565 ทั้งที่พรรคตัวเองก็ยังไม่รู้เลยจะส่งใครนะฮะ
ไม่แล้วเพื่อไทยไปเกี่ยวอะไรในเมื่อตัวเองไม่ส่งไม่ใช่หรอ
ส่ง
ไม่
เข้าใจว่าส่ง
ก็ไม่ส่งไม่ใช่หรอก็เป็นคนบอกตลอดว่าไม่ส่งถึงขนาดคุณหญิงสุดารัตน์ต้องแยกพรรคไปอ่ะ
ก็อย่างว่าแหละถ้าส่งไม่ส่งอะแต่โอกาสในการแซะนายกรัฐมนตรีไง เป็นโอกาสในการแซะนายกรัฐมนตรีไง
ก็ตัวเองเนี่ยไม่ส่งเป็นคนที่พูดมาโดยตลอดแล้วคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าให้ส่งใช่ไหมคะ
ฮะ
คุณหญิงสุดารัตน์บอกเอาถ้าอย่างนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ส่งฉันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้แยกพรรคไป
ฮะ
แล้ววันนี้มาไล่ให้ผู้ว่าอัศวินลาออกเขาถามจริงว่าจะส่งหรือเปล่า
ก็ยังไม่รู้นะแต่ถ้าไปดูนิด้าโพลนะคุณผู้ชมเดี๋ยว
อ่าฮะ
ก่อนที่จะบอกว่าที่1ที่2ที่3เป็นใครเนี่ย อันดับ5ประชาชนที่ตอบเนี่ย 6.15 ระบุว่าจะเลือกผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
อันดับ5เนี่ยยังบอกนะแล้วอันดับ 6
เดี๋ยวก่อนจีอันดับ5เนี่ยมันแค่ 6.15 ถ้าที่ฉันเป็นพรรคเพื่อไทยฉันก็ไม่ส่งเลย
ไม่ส่งใช่ไหมเพราะว่ายังแพ้อันดับ4
แค่ 6% เอง
6.37 ว่าเป็นผู้สมัครจากคณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลซึ่งก้าวหน้าก็ประกาศแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่ส่งนะฮะแต่จะให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นผู้ส่งก้าวหน้าจะไปเล่นท้องถิ่นเล็กๆเพราะว่าแลนสไลด์มาจนเข็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วน
จริงๆอยากให้ประกาศไปเลยนะ ว่าคณะก้าวหน้ากับก้าวไกลก็เป็นคณะเดียวกันนั่นแหละแล้วก็สนับสนุนคนนี้
เขาคณะเดียวกันแต่ว่าเขาบอกเลยก็เขาพูดเองธนาธรเขาบอกว่า เรื่องของผู้ว่ากทมก้าวหน้าจะไม่ยุ่งจะให้เป็นหน้าที่ของก้าวไกลเวลาพูดอย่างนี้ก็ชัดอยู่แล้วไอ้สองก้าวเนี้ยมันก้าวไปด้วยกันน่ะ
อือฮึ ค่ะก็ดีนะคะเพราะว่าจริงๆคุณต้องส่ง
นะ
เพราะว่าถ้าคุณไม่ส่งเนี่ยคุณจะไม่สามารถหยั่งเสียงได้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมีในอีกปี2ปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะสามารถแลนด์สไลด์ในกรุงเทพได้หรือเปล่าถูกไหม
ฮะ ฮะ
มันจะได้เช็คได้ไง
ครับทีนี้มาดูกันว่านิด้าโพลเขาไปทำผลสำรวจ 29 พฤศจิกถึง 1 ธันวาก็เพิ่งไม่กี่วันนี้สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
อือฮึ
ที่หนึ่ง นำโด่งเลยต้องบอกว่านำโด่งผมเห็นมีสื่อมวลชนอยู่แขนงอยู่ฉบับหนึ่งมั้งเขียนบอกว่าอัศวินไล่บี้ติดพยายามแล้วนะผมรู้ว่าพยายามแล้วแต่ที่หนึ่งนะครับยังคงเป็นชัชชาติสิทธิพันธ์ร้อยละ
ค่ะ
34.37 พอมาดูที่2ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยติดโผนะครับไม่เคยติดเร็วขนาดนี้แต่พอพลตำรวจเอกจักรทิพย์ถอนตัวอย่างเป็นทางการชื่อนี้ก็ขึ้นมาที่2คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองแต่ ดูร้อยละนะครับคุณผู้ชมชัชชาติ34คุณอัศวินนี่ครึ่งเดียวฮะ17ฮะ ครึ่งเดียวเลยฮะ ไม่ว่าจะอีกกี่โพกี่ปีก็ตามถ้าลักษณะแบบนี้แล้วไม่ใช่เป็นโพเอาใจคุณชัชชาติลักษณะนี้แพ้ 100% ฮะแพ้ยับด้วย
คือพลเอกอัศวินเนี่ยอยู่มากี่ปีแล้ว7 ปีใช่ไหมคะ
อยู่ตั้งแต่เป็นรองผู้ว่าแล้วก็มารักษาการผู้ว่าตามคำสั่งคสช.เนี่ย5
ค่ะ
ปี
ค่ะอยู่มา7 ปีถามว่ามีอะไรดีบ้างในกรุงเทพมหานครดิฉันตอบได้เลยว่าดีแต่คนเสียผลประโยชน์ก็
เยอะ
เยอะ อันดับแรกก็คือพวกที่ขายของตามฟุตบาททั้งหมดเสียผลประโยชน์หมด ตั้งแต่คลองโอ่งอ่างตั้งแต่ ตรงวรจักรใช่ไหมคุณต้นวรจักรคลองโอ่งอ่างมาจนถึงเนี่ยตรงประตูน้องประตูน้ำอะไรเนี่ยเสียผลประโยชน์ทั้งหมดซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่นโยบายของกรุงเทพมหานครอย่างเดียวมันเป็นเรื่องนโยบายของตั้งแต่คสช.ถูกไหมฮะ
ฮะ ฮะ
ตั้งแต่คสช.เป็นคนจัดระเบียบจนถึงรถตู้
ฮะ
ซึ่งรถตู้เนี่ยเมื่อก่อนนี้ระเกะระกะเต็มอนุสาวรีย์ไปหมดก็สามารถไล่กลับไปอยู่ที่หมอชิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้จริงๆก็คสช.เป็นคนทำนั่นแหละ
ก็คสช.แต่นี่มันดูว่าเหมือนกับจะออกหน้าออกตาก็คือมันเป็นพื้นที่กทมไงคุณต้น
ฮะ
ดิฉันคิดว่าคนแยกกันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไม่ได้ดูว่าความเรียบร้อยเป็นยังไง
ครับ
แต่จะดูเรื่องเสียผลประโยชน์ของตัวเอง
ทีนี้มาดูที่ 3 ร้อยละ
ค่ะ
11.68 บอกว่ายังไม่ตัดสินใจตรงนี้สำคัญนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ต่อให้เอาตรงนี้นะผมให้ 100% เต็มเลยนะไปรวมกับคุณอัศวินร้อยละ 17 ก็เพิ่งจะได้ร้อยละ
อือฮึ
29 เท่านั้นนี่ปัดให้ด้วยนะ ยังห่างจากร้อยละ 34 อีก 5 จุดเยอะนะครับทางการเมือง 5% นี่ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่ยังไม่ตัดสินใจจะโอนไปเป็นคุณอัศวิน และร้อยละ 6.37 ที่บอกว่ามาจากผู้สมัครจากก้าวไกลเนี่ยตรงนี้เองเราก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเขาเปิดตัวมาชื่อดังๆจริงๆสามารถเอาใจ3กีบ3นิ้วได้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นก็ไปดึงจากคุณอัศวินมาอีกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นี่จึงเป็นสาเหตุของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าพลังประชารัฐซึ่งการสำรวจอยู่ตรงไหนฮะพี่อันอยู่ที่10ฮะ คนกรุงเทพจะเลือกผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐร้อยละ 2.66 จึงมีข่าวว่าต้องหาบิ๊กเนมเฟ้นตัวจริงๆที่จะมาสู้กับคุณชัชชาติได้ชื่อเลยไปออกที่ผู้ว่าหมูป่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร
ค่ะ ก็
คิดว่ายังไงพี่อัน
คือผู้ว่าหมูป่าดิฉันคิดว่าในทางความสามารถเนี่ยไม่มีใครปฏิเสธอะคุณต้น
อืม
และถ้าโดยดิฉันมองเองนะคะก็เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเป็นข้าราชการแล้วจะปรับตัวเข้าสู่การเมืองไม่ได้นะ
ฮะ
ข้าราชการระดับนี้ถ้าอยู่กับการเมืองไม่เป็นไม่มาถึงได้ขนาดนี้หรอกค่ะแล้วท่านเองท่านก็พูดในเวลาที่ควรพูด
ฮะ
ใช่ไหมคะบางช่วงเนี่ยท่านไม่พูด ถ้าท่านไม่เป็นเรื่องการเมืองท่านคงพูดตลอดเวลาละค่ะ แล้วก็แสงมาถึงท่านขนาดนี้ท่านก็ไม่ใช่งับหมดนะคุณต้น
ครับ
ท่านรู้จักบริหารแสงได้ดีมาก
ฮะ
มาโดยตลอดเป็นคนที่บริหารแสงเป็นบริหารฝีมือเป็นตอนที่อยู่ลำปางก็คิดดูกันแล้วกันว่าทำให้คนลำปางเนี่ยฉีดวัคซีน
มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนเป็นอันดับหนึ่งอ่ะ
แซงหน้าที่อื่นไปหมดเลยตอนนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ปทุมจังหวัดใหญ่
คือแสงเสียงได้แสงได้ฝีมือก็ดี
ภาพก็ได้
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างตัวท่านเองนะคะ
นะ
ก็ไม่แปลกนะคะถ้าสมมุติว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
จะไปทาบทามมา
จะมองว่าน่าจะเป็นผู้ว่าหมูป่า
แต่เขาจะเอาหรือเปล่าอีกเรื่องนะ
เขามีใคร ให้เลือกบ้างอ่ะคุณต้น
ไม่มี คือจริงๆแล้วตอนนี้นะถ้านับดูเลยนะพี่อันที่หนึ่งเนี่ยชัชชาติแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่สองคือผมยังไม่เชื่อนะว่าจะเป็นคุณอัศวินเพราะว่าคุณอัศวินเองก็ยังไม่ประกาศว่าจะเอาว่าที่สองคนนี้
อืม อือฮึ
ที่สามคือร้อยละ 11เนี่ยยังไม่ตัดสินใจ
ค่ะ
ที่สี่ถ้าดูดีๆ ไม่ใช่ก้าวหน้าก้าวไกลนะ
อือฮึ
ที่สี่ตามโผเนี่ยก้าวหน้าก้าวไกลแต่ถ้าไปดูที่7ร้อยละ 4.86 บอกว่าเป็นสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ ที่8ร้อยละ 3ระบุว่าเป็นผู้สมัครจากประชาธิปัตย์ สองก้อนเนี้ยเขามีสิทธิ์รวมกันเพราะฉะนั้น
ใครก้อนไหนกับก้อนไหน
ก้อนสุชัชวีกับผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์สองก้อนนี้คือมีสิทธิ์ที่จะเป็นก้อนเดียวกัน
อ๋อหมายความว่าดร.สุรชวีอาจจะไปอยู่ประชาธิปัตย์
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าสองก้อนนี้รวมกันมันก็จะขึ้นมาเป็นที่4อย่างเป็นทางการคือร้อยละ
4 5 6 7
7เศษแต่ก็ยังห่างไกลมาก เพราะฉะนั้น ก็เป็นไปได้อะที่ผู้ว่าหมูป่าคงจะต้องโดนทาบทามหนักมากแล้วแกอีกหลายปีนะกว่าจะเกษียณ
เขา ทาบทาม โดนทาบทาม
2-3 ปีมั้ง
นี่คิดว่าไม่มีอะไรเสียหรอกก็ออกมาก็ได้ไม่ได้ก็กลับไปก็จบ
ถ้าเป็นคุณณรงค์ศักดิ์ พี่คิดว่า เราเดากันผลโพล จะขึ้นไปบี้คุณชัชชาติสักเท่าไหร่ ผมว่าใกล้เคียงนะหายใจลดต้นคอกันนะ
คือยังไม่ได้ออกหาเสียงด้วยไง
ยัง
คุณต้น
ออกไม่ได้เลย
คือยังไม่ได้ออกหาเสียงด้วยเมื่อยังออกหาเสียงไม่ได้เราก็ยังไม่ได้เห็นวิชามาร
<laughs> แต่คุณชัชชาติอะแกลงพื้นที่มาแล้ว2
ถูกไหมคะ
ปีแน่นอน2ปีเศษ
คือ คุณชัชชาติเนี่ยจุดอ่อนของแกที่สุดก็คือการถูกเอาไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองบางพรรค
พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
นั่นคือจุดอ่อนที่สุด ถ้าสมมุติว่าคนกรุงเทพเนี่ย หยิบมาว่าคุณชัชชาติก็คือคนของพรรคเพื่อไทย
ฮะ
และเพื่อไทยนู้นนี้นั้นอะไรก็ว่าไปนั่นคือจุดอ่อนของคุณชัชชาติที่สุดซึ่งดิฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าถึงเวลาคุณชัชชาติเปิดตัวมาเนี่ยคือไอ้ของแบบนี้เขาไม่ปล่อยกันตอนนี้ถูกไหมคุณต้น
ฮะ
เขาจะปล่อยกันก็คือในเวลาที่ มีจังหวะที่จะทำลายกันโดยเฉพาะในโค้งสุดท้ายของการหาเสียง
ครับ
ที่มันไม่สามารถพลิก ตีคะแนนขึ้นมาทันก็เหมือนกับคุณอภิสิทธิ์อ่ะ คุณอภิสิทธิ์ที่ไปทำคลิปอะไรนั่นน่ะก่อนเลือกตั้งนั่นน่ะ
ไม่เอาพลเอกประยุทธ์
มันก็กลับมาไม่ทันเลยมันไปเอาช่วงนั้นเลยก็เช่นเดียวกันดิฉันคิดว่าเปิดตัวแล้วเรามานั่งวิเคราะห์กันวันนี้ว่าใครมีชื่อชั้นอะไรมันวิเคราะห์ได้ค่ะแต่มันยังไม่เห็นตอนหาเสียงแล้วยังไม่เห็นกลยุทธ์ด้วย
ฮะ
ตอนนั้นที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ไปก็เพราะว่าเต้นไปช่วยหาเสียงใช่ไหมคุณต้น
ก็ที่ไปประกาศอยู่หน้าสวนลุมไงบนเวทีถ้า พวกผมมีส่วนร่วมในการเผาบ้านเผาเมืองขอให้ชิบหายมีอันเป็นไปนั่นไง มีอันเป็นไป
แล้วถ้าสมมุติว่างวดนี้เนี่ยคุณชัชชาติลงแล้วมีคนบอกว่ายังไงคุณชัชชาติก็เป็นเพื่อไทยวันยังค่ำและไปยุให้เต้นช่วยหาเสียงขึ้นมาล่ะคุณต้น
อ๋อเต้นเขาไม่อยู่เพื่อไทยแล้วเขาข้ามไปอยู่กับจตุรนต์ประเด็นก็คือว่า
ไม่คุณจตุรนต์ไม่ตั้งแล้วพรรคอ่ะ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้พี่อันพูดดีมากและน่าสังเกตด้วย ถ้าเมื่อไหร่ที่ชัชชาติถูกโยงกับเพื่อไทย แล้วตอนนี้เพื่อไทยเองทักษิณชินวัตรกำลังแก้ตัวลิ้นพลวันว่าไม่เกี่ยวกับการล้มเจ้าล้มสถาบัน
ค่ะ
ผมบอกเลยนะข่าวนี้เป็นจริงนะฮะที่บอกข่าวลือว่าทักษิณล้มเจ้าล้มสถาบันและทักษิณต้องออกมาแก้ตัวพลวันนะบอกคุณผู้ชมได้แค่นี้นิดเดียวพอคนในที่อยู่กับทักษิณแบบชนิดที่เรียกว่าฝังลึกอ่ะเขาเริ่มคายออกมาแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังการเกณฑ์คนบ้างใครสั่งให้เกณฑ์คนใครเป็นท่อใครเป็นนู่นใครเป็นนี่
ว่า เพราะว่า เขาเป็นใครอะใครอะฮะ
เดี๋ยว มาว่ากันแต่ตอนนี้เริ่มมีออกมาเรื่อยๆแล้ว
เขาแล้วเขามาพูดตอนนี้เพื่ออะไรอะฮะ
เริ่มมี เขาเจ็บช้ำน้ำใจ เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
<laughs> เขาเสียผลประโยชน์เหรอ
เขาเจ็บช้ำน้ำใจ
เขาไม่ได้ในสิ่งเขาควรจะได้
คือทักษิณเนี่ย ปกติอยู่เฉยๆคือคนไทยปกติคุณผู้ชมถ้าถูกกล่าวหาว่าคุณน่ะอยู่เบื้องหลังการล้มสถาบันคุณมีความคิดคนปกติเขาจะเฉยๆเพราะมันไม่มีใครคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
พอดูเบื้องหลังดูข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่กล่าวหากันแบบนี้
ถูก
อ่าฮะ
แต่ทักษิณรีบลนออกมาเพื่อที่จะแก้ตัวเนี่ยแสดงว่าข้อมูลเนี่ยโดน ปังเลยปังเลยอยู่ๆทักษิณพูดเองผมไม่เกี่ยวผมเป็นนักเรียนเตรียมทหารผมเพื่ออะไร ข้อมูลเนี้ย คมมากเป๊ะมาก
แล้วเมื่อไหร่จะออกมาสักที
ออกแล้วแต่เขายังไม่ใช้ ออกแล้วแต่เขายังไม่ใช้
ก็นี่แหละตรงนี้สำคัญมากนะคะคุณชัชชาติเนี่ยแกรู้จุดอ่อนตรงนี้แกถึงพยายามดีดออกมาจากพรรคเพื่อไทยแต่ดิฉันก็ไม่รู้นะว่าคน 34% เนี่ยที่ระบุว่าเป็นดร.ชัชชาติเนี่ยยังเป็นคนที่คิดว่าเลือกคนของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าไอ้
ยังคิดว่าดร.
6.15 ใช่ไหมไอ้ 6.15
ไม่ไอ้ 34% เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนเพื่อไทยอยู่หรือเปล่า
นี่ไงก็ไอ้ 6.15 ที่ 5 ไม่รู้จะกลับไปรวมอีกหรือเปล่าด้วย
ตรงนั้นดูตรงนี้ดูได้แต่ยังไม่เห็นกลยุทธ์วิชามาต่างๆที่เขาใช้ในการหาเสียง
ฮะ
อีกอันนึงก็คือว่า แต่ว่ายังไม่ขอเปิดชื่อนะคะคุณต้น นักธุรกิจ ฝีมือดี ไม่ใช่คุณเศรษฐาชนิดที่ว่าเบอร์หนึ่งของเจ้าสัวใช้ ที่ไว้วางใจเลย ตอนนี้ก็ฉีกตัวเองออกมาจากธุรกิจเป็นที่เรียบร้อย
คาดเดาว่าจะมาลงการเมือง
เชื่ออย่างนั้นแต่ยังไม่รู้ที่ยังไม่กล้าพูดก็คือว่าเจ้าตัวเขาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้ยอมรับ
คาดเดาว่า เปิดชื่อมามีเฮ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลงพรรคไหน
ฮะ
นะคะ มันยังมีตัวแปรอะไรอีกเยอะพอสมควรที่สำหรับคนกรุงเทพแล้วเนี่ยสนุกมากกับการเลือกครั้งนี้ใจดิฉันนะอยากให้ได้ทุกคนน่ะบางคนไม่ให้ได้ทุกคนหลายๆคน
นะ คืออยากได้หลายๆคนมาเป็นผู้ว่า
อยากได้หลายๆคน
แต่เอาไปรวมร่างกันได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ ดิฉันถามหน่อยทำไมดร.สุชัชวีอ่ะที่เขาก็เปิดตัวเป็นพี่เอมานานแล้วเอาเข้าจริงทำไมได้แค่ 4% น่ะคุณต้น
พี่อันอย่าลืมนะครับคือภาพของดร.สุชัชวีเนี่ยอันนี้เอาความเห็นผมคนเดียวนะไม่ต้องไป
อืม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 
หนึ่งเขามีชื่อเสียงจริงแต่เขามีชื่อเสียงไม่ได้กว้างพี่อันไม่ได้กว้างเลยแล้วสองการเป็นนักวิชาการการเป็นนักบริหารเนี่ยมันรับรู้กันอยู่แค่ในแวดวงของการศึกษามันไม่ได้ออกมานอกแวดวงเหมือนคุณชัชชาติเหมือนกัน
อืม อือฮึ
ถ้าคุณชัชชาติไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรี ในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ถ้าคุณชัชชาติไม่ได้เดินมาแล้ว2
คมนาคม
ปีกว่า
อืม
ไม่มีทางที่คุณชัชชาติจะได้ขนาดนี้มันต้องใช้เวลาครับดร.เอก็เหมือนกันอยู่ๆคุณจะมาเปิดตัวภายในเวลา1 เดือนแล้วตูมเดียวขึ้นไปเบอร์2เบอร์3เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้จักในสังคมมากกว่านี้แล้วอีกอันหนึ่ง ตัวคุณเองก็ต้องไปดูด้วยว่าคุณมีแผลอะไรไว้หรือเปล่า
เรื่อง
เรื่องพวกนี้นักการเมืองเนี่ยเขาจะรู้กันเอง
เพราะฉะนั้นก็บางทีเนี่ย เราถึงมีคำว่านายกโซเชียล ชนะทางโซเชียลอะไรแบบนี้ไง
ฮะ
เพราะตัวคนที่เล่นกันจริงๆเนี่ยคนที่เป็นคนเลือกตั้งจริงๆบางทีโซเชียลมันวัดไม่ได้ถ้าหากว่าวัดกระแสที่โซเชียลมันได้เนี่ยป่านนี้ธนาธรคงเป็นนายกไปแล้วล่ะค่ะ
ถูก อ๋อเป็นนายกแห่งจักรวาลเมตาเวิร์สเลย
คงจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ Facebook นะเมตาเวิร์สเลยเดี๋ยวนี้เขาต้องเปลี่ยนเป็นเมตาแล้ว
Beyond Universe ไปเลยนะ
นะอ่ะ นะ
เดี๋ยวพักกันก่อนนะ
ครับ อ่ะกลับเข้ามานะครับเราก็ยังอยู่กันแต่จริงๆอย่างที่พี่อันว่าแหละคนกรุงเทพในการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะเพราะว่ามีคนไปถามท่านนายกประยุทธ์
ค่ะ อือฮึ
ว่าจะเลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อไหร่ท่านนายกบอกก็รอให้สถานการณ์มันมั่นคงมากกว่านี้ ท่านนายกตอบแบบนี้มันก็ตีความยาก แต่ใครที่อยากเลือกเร็วๆหมายถึงนักการเมืองก็จะบอกว่าเอ้าก็นี่ไง ท้องถิ่นก็ไปหมดแล้วอบตอบจสทอะไรก็ไปหมดแล้วเหลือก็เหลืออยู่2ที่นั่นก็คือนายกเมืองพัทยากับผู้ว่ากทมที่เป็นลักษณะปกครองพิเศษก็ควรที่จะเลือกแล้วไม่ควรจะเกินกลางปีหน้า ก็ลองดูกันไปครับถ้าผมเชื่อว่าโพลถ้ายังเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าเขายังหาตัวไม่ได้นะ ยืดไปเรื่อยๆ <laughs> ยืดไปเรื่อยๆ
เรียนว่ามันก็น่าจะต้องเลือกได้แล้วล่ะ แล้วหาตัวให้ได้จะไปหาใครอะคุณต้น
มันแปลกนะ
ยิ่งพรรคมันยิ่งดูแย่ลงเรื่อยๆนะใครจะมาร่วม
คือมันก็แปลกนะคุณผู้ชมเรามักจะได้ยินคำว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี แต่พอชี้ลงไปจริงๆทำไมมันไม่มีตัวนะ
ไม่ใช่คุณต้นคนดีจริงแต่ว่า
ไม่กล้าลงมาเล่น
คุณต้นประชาธิปไตยเนี่ยนะมหาตมะคานธีบอกว่าประชาธิปไตยที่ดีเนี่ย ผู้ที่เลือกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษา
ฮะ
นี่ฉันไม่ได้พูดเองนะคะ
ครับ
ประชาธิปไตยจะทรงประสิทธิภาพเอาความหมายอย่างนั้นก็แล้วกัน
ฮะ
ประชาธิปไตยในหมู่โจรอย่างที่ท่านพุทธทาสพูด
อืม
ก็บอกโจรเวลาประชาธิปไตยมันก็ยกมือให้ไปปล้นไปฆ่า แต่ประชาธิปไตยที่มันดีที่มันมีความหมายมันจะต้องเป็นประชาธิปไตยในหมู่คนที่มีความรู้ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็รู้ในเรื่องที่ตัวเองกำลังจะต้องไปลงเสียงกันนั่นแหละ
อืม
ว่ามันควรจะเป็นแบบไหนยังไงเพราะฉะนั้น เวลาที่เขาเลือกคนเนี่ยเขาเลือกคนดีอย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้นเพราะมันไม่ได้ไปอยู่ในโลก
ฮะ
อันที่สุดนี่
อืม
มันต้องไปสู้กับใครล่ะ
<laughs> เอานั่นก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
วันนี้สื่อก็เอามาพาดหัวกันแบบชนิดที่เรียกว่าทุกฉบับนี่เรายังไม่พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ
อือฮึ
เรื่องที่พอสึกแล้วไปกินหมูกระทะมื้อเย็นได้ทันทีกระพงกระเพาะรับได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากที่จะพูดอ่ะเพราะคำพูดก็หยาบคายขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
คือไพวันใช่ไหมคะ
ใช่
ไพวันวรรณบุตรเนี่ย นิดนึงก็แล้วกัน คุณต้นถ้าไม่ได้บวชจะหนักกว่านี้ คือบางคนเนี่ย บอกว่านี่บวชมาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ฮะ
เดนก็จะบอกว่า คิดดูว่าขนาดบวชตั้งแต่อายุ11 อยู่
บวชมา 18ปี
บวชแต่อายุ11ใช่ไหมคะตั้งแต่ยังเป็นเณร
ฮะ
เสร็จแล้วก็พอถึงเวลาที่จะเป็นพระอ้าวก็อุปสมบทเป็นพระ หลังจากนั้นก็สึกในอายุ29ปี
ครับ
บวชมา18ปี คิดดูก็แล้วกัน ถ้าไม่ได้บวชหนักกว่านี้ไหม บวชปุ๊บถอดจีวรปุ๊บกูมึงด่าได้เล็ย
คือ ก พูดจริงๆอ่ะพอสึกปุ๊บนะเอาจริงๆผมว่าหลายๆคนนะอันนี้ก็เป็นสิทธินะเพราะว่าเขาก็เขียนแล้วก็ด่าคนอื่นผมว่าหลายๆคนก็คงจะปฏิเสธทันทีว่า ก่อนหน้านี้เคยนึกว่าจะเป็น คนดี
ดีกว่านี้คิดว่าจะดีกว่านี้เอางี้ดีกว่า
เพราะว่าบวชเรียนมาก็อันนั้นก็เป็นอีกเรื่อง
เดี๋ยวสิคุยเรื่องนี้นี่แหละอยากจะคุยเรื่องนี้
ส่วนใน ดี
อยากจะคุยเรื่องนี้นี่แหละ
เอาเลยพี่อ่านเชิญเลย
ก็คือ การสึกลาสิกขาลาสิกขาก็คือลาออกจากการเรียนเนี่ย นี่คิดว่าเป็นการคิดถูกนะคะมันทำให้เราได้คิดหลายอย่างนะคุณต้น คนเราเนี่ยที่เวลาศรัทธาพระแล้วก็ยึดถือในศาสนาอยู่เนี่ยมันต้องแยกคือพระที่ดียังมีอยู่เยอะแยะมากมายเมื่อวานนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามซึ่งเป็นวัดที่สอนปริยัติธรรมได้ผลดีมากเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
เมื่อวานนี้ถวายพระธรรมเทศนาในหลวงนะคุณต้นนะคะพระดีๆมีเยอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่า รู้ว่าอยู่ในศาสนาไม่ได้ลาสิกขาไปถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคุณต้น
ก็พอเห็นอย่างนี้อ่ะพี่อันไหนๆพูด
มันทำให้คนเนี่ยคิดได้หลายอย่างนะคุณต้น
ถูก คือพอเห็นแบบนี้ว่าสึกปุ๊บเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่ตอนไม่สึกเนี่ยแสดงว่า
ขนาดไหน
แอบซ่อนเอาไว้จิตใจมันสะอาดหรือสกปรกยังไงเราก็พอจะเดาได้แล้ว
มันทำให้คนคิดได้ค่ะ
ใช่ไหม เห็นตัวตนเห็นอะไรขึ้นหรือเปล่า
คุณต้นรู้ไหมว่าดิฉันเนี่ยไปสัมภาษณ์พระ บางสัมภาษณ์ฆราวาสท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะศาสนศึกษา ของมหาวิทยาลัยมหิดล
ฮะ
มหิดลนี่มีศาสนศึกษาเลยนะคุณต้นศึกษาทุกศาสนา ท่านเพิ่งลาสิกขามาแล้วมาเป็นอาจารย์
ครับ
พูดกับดิฉันนะยังเผลอตัวแทนตัวอาตมาอยู่เลย
<laughs>
จริงๆยังเผลอตัวแทนตัวอาตมาอยู่เลยแต่คนที่พอสึกปุ๊บเป็นกูเป็นมึงเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ได้อะคุณต้นแสดงว่าซ้อมมาตั้งแต่ตอนเป็นพระอะฮะ
คือจิตใจมันสกปรกหรือเปล่าใช่ไหมพี่อันคือคนเราอะ
มันทำให้คนเนี่ยได้คิด
เอาล่ะ
ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง
ใช่ไง
ขนาดไหน
คือเอาล่ะจะบอกว่าแค่ผ้าห่มกายเป็นสีเหลืองพอเอาออกมันก็กลับมาเป็นฆราวาสมันก็ใช่แต่ไอ้คำพูดพวกนี้คิดแบบนี้อยากจะโต้ตอบแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้หรอกมันต้องมีความคิดก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะอาศัยคราบของผ้าหรือเปล่า
แล้วก็คนที่เขาลาสิกขามาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่ชุดขาวก่อน
ฮะ
นะคะยังต้องถือศีลยังต้องปฏิบัติดีก่อน
7 วันใช่ไหม
มันไม่ได้จะทุกวันนี้หลวงปู่ไทยสระยังใส่ชุดขาวอยู่เลย
ไม่หมายถึงว่าปกติอ่ะใช่ไหม
อ๋อ ก็ดูเอาก็แล้วกันเสร็จปุ๊บใส่สโลงอย่างก็จะไปเต้นรำไอ้นั่นนะคะ
ฮะแต่พี่อันชอบไม่ใช่เหรอว่าเขายิ้มแบบนี้ไง
โปงลางบ้าง เฮ้ยมันก็น่ารักพูดถึงหน้าตาเนี่ยน่ารักน่าเอ็นดูนะอย่าพูดนะ
<laughs> เพจนี้มีคนติดตาม2.6
ยิ้มอย่างเดียว
ล้านนะครับฝากไว้ให้คิดสำหรับเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆ
และที่ฉันถามคุณต้นว่าทำไมพระสมปองต้องศึกษาตามต้องลาตาม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆคือพอเห็นอย่างนี้ก็เลยเฉยแล้วไม่ได้สนใจอะไร
ดิฉันคิดว่าเขารับงานคู่
อ๋อจะไปเดินสายคู่
ดิฉันคิดว่าเขารับงานคู่มาตั้งแต่ตอนเป็นพระเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคู่ออกไปปุ๊บเนี่ย
ฮะ
งานมันก็รับงานคู่มันก็แบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ฮะ อืม
แล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาให้คนเคลียร์งานแล้วเพราะเดี๋ยวปีใหม่จะลาสิกขา
อืม
แล้วถ้าหากว่า สึกช้าเนี่ย พระไพวันกวาดหมดนะคุณต้น
<laughs> ไม่เหลืออะไรให้กินเลย
มันขาดโอกาสด้วยเพราะเวลารับงานมันรับเป็นคู่ไง
<laughs> เดี๋ยวเอามุกไปเล่นหมดเลย
มันรับเป็นคู่คุณต้นพออยู่คนเดียวไพวันก็ขาดโอกาสสมปองก็ขาดโอกาส
ฮะ นะ
และถ้ายิ่งช้านะขาดโอกาสในการรับงานด้วย
ครับเงินทองก็หายากอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของผู้หญิง3คน
ค่ะ
คนแรก ผู้หญิงที่ตัดต่อภาพพระแก้วมรกตเลวร้ายมากอันนี้เลวร้ายมากก็ถูกจับได้ที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็จำไปฟ้องฝากขังคือไม่นอนลงนอนในคุกคืนหนึ่งแล้วก็ได้ประกันตัว
คนพิษณุโลก
อีกคนหนึ่งก็คือผู้หญิงที่ไปรอในวันที่นายกไปอุดร
อ๋อ
แล้วก็ไปพูดกับนายกว่าถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปอย่างงู้นงี้
พัฒนาไม่ได้ก็เกษียณไปซะ
แล้วก็ปล่อยข่าวปลอมว่าตัวเองถูกเรียกตัวไปให้ปากขังซึ่งไม่มี
ถูกทำประวัติ
แล้วก็คนที่สาม
ผู้หญิงคนนี้คนที่ไหนอะ
คนอุดรนั่นแหละชื่อหญิง แล้วคนที่สามเหตุการณ์เพิ่งเกิดสดสดร้อนๆนางงามเวียดนามเหงียนตุ๊กตุยเตียนนี่ผมอ่านตาม manager นะเหงียนตุ๊กตุยเตียน ชู3นิ้วบนเวทีประกวดแล้วได้เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลพี่อันเอาเรื่องที่3เนี่ย เรื่องนางงามเวียดนาม
ธรรมดามันเป็นเรื่องธุรกิจอะ ถ้าเป็นดิฉันแล้วแต่ว่า เจ้าของให้ทำอะไรถ้าให้ยกเท้าก็ต้องยกค่ะถ้าสมมติว่ายกแล้วได้อะค่ะ
ฮะ หรือว่าถ้าให้เอาหน้าลงไปถูกับเท้าแล้วได้ชนะก็ยอมนะ
มันเป็นธุรกิจค่ะ มันเป็นธุรกิจค่ะ
นะ
นะคะไม่มีอะไรไม่ ได้พูดว่าไม่มีค่าไม่มีราคานะคะแต่บอกว่ามันคือธุรกิจ
ถ้าอย่างนี้ผมถามเพิ่มกันแล้วกันเอาล่ะมันเป็นธุรกิจเอาล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เหงียนตุ๊กตุยเตียนเนี่ย ถ้าวันที่อยู่ในประเทศเวียดนามแล้ววิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเวียดนามว่าไอ้เผด็จการ ไอ้เลวไอ้ชั่วคิดว่าจะอยู่ถึงวันนี้ไหม ในบ้านตัวเองยังไม่ยุ่งยังไม่มีหน้า
มันคือธุรกิจมันคือธุรกิจ ค่ะ
โผล่หน้าไปวิจารณ์ทะลึ่งมาวิจารณ์ในประเทศไทยนี่ถ้าประเทศไทยเป็นเผด็จการอย่างที่เองชูนะเหงียนตุ๊กตุยเตียนนะขออนุญาตนะที่เองชู3นิ้วบนเวทีแล้วได้เป็นเนี่ยโทษทีนะถ้าเราเป็นเผด็จการจริงเองอะหัวขาดไปแล้วกลับไปชูที่บ้านเองสิไปด่าสิไอ้รัฐบาลเผด็จการไปด่าสิไอ้รัฐบาลเวียดนามอะไปสิลองไปโผล่หน้าดูตรงนู้น
แล้วกันไอ้มิสอะไรนี่เขายังประกวดอยู่เหรอคะ
ไม่รู้ไง พูดจริงๆ
นี่ถ้าคุณไม่มาอ่านนี่นะดิฉันก็จะไม่รู้เลยนะว่ามันยังมีอะไรอยู่นอกจากข่าวสุดท้ายที่ฉันรับรู้ที่ไปบังคับให้เด็กถอดหน้ากากแล้วก็ติดโควิดกันทั้งเวที
ถ้า ที่สมุทรสาคร คือถ้ามันไม่มีไอ้รูปแล้วมันไม่มีไอ้รูปนี้ผมก็ไม่รู้หรอกพูดจริงๆ
แล้วก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมา มัน จริงๆค่ะแล้วก็นางงามมันมีเยอะทุกวันนี้ดิฉันคิดว่าคนไปสนใจแอนชิลีกันมากกว่า แอนชิลีที่กำลังจะไปประกวด
แอนชิลีหรืออัญชลี
Miss Universe เขาชื่ออัญชลีนั่นแหละแต่เขาออกเสียงภาษาอังกฤษเขาแอนชิลี นางสาวแอนชิลีอะไรนั่นน่ะ
ฮะ ฮะ นะอ่ะนี่แหละก็คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนเรื่องของคนปกติธรรมดาอย่างผมอย่างพี่อันอย่างคุณผู้ชมก็คือเราก็น้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 5 ธันวาคมคือเมื่อวานนี้
วันนี้
ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ
ค่ะวันนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยเขียนเรื่องของรถไฟไทยลาวรถไฟ
รถไฟความเร็วสูงที่เขา
จีนลาวนะคะซึ่งมีคนเอามาบูลลี่ประเทศไทยว่าเรานู่นนี่นั่นแต่สำหรับดิฉันนะ ดิฉันคิดอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าเขาอยากจะได้รถไฟนี้จริงๆอ่ะเขาทำไปแล้วสำหรับประเทศไทย
ฮะ
เขาไม่ไปปักหลักก่อสร้างกันที่กลางดงเสร็จไปแค่ 3กิโล
แค่3 กิโลครึ่ง
ถ้าเขาอยากได้เขาทำแล้วแต่เขาคิดแล้วว่ามันอันตรายเสียมากกว่าได้
<laughs> ฮะ เอาเฉพาะเรื่องของการบริหารพื้นที่ ตลอดสายทางอ่ะที่จีนจะต้องเข้ามาได้ประโยชน์อ่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่การบริหารพื้นที่คือมันรวมไปถึงการข่าวการสารพัดอย่างอ่ะเอาเราพูดตรงๆนะ
มันน่ากลัวขนาดไหนทุกวันนี้คนลาวเนี่ยแค่ให้เช่าพื้นที่วางรางรถไฟคนลาวขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นนะคุณต้นแล้วก็ขนสินค้ามากกว่าแล้วสินค้านี้แค่คุณไปดูที่หนองคายจะทะลักเข้ามาขนาดไหน
ฮะ นะ
มันน่ากลัวมันน่ากลัวมากๆนะคะ
ครับเอาละครับแล้วก็กลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ้าว ค่ะ สวัสดีค่ะ